สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เดี๋ยวมาดูสภาพอากาศของ วันนี้นะครับว่า อากาศจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ หลายๆพื้นที่ หรือว่าบริเวณไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนไหมแล้วก็อากาศจะร้อนขนาดไหนนะครับก็เป็นการ คาดการณ์อากาศในวันนี้นะครับ สำหรับสภาพโดยทั่วไปนะครับช่วงนี้ก็ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับหรือว่ามวลอากาศหรือว่าอากาศร้อนนะครับ ปกคลุมทั่วประเทศนะครับในช่วงในวันนี้นะครับ แล้วก็อากาศน่าจะเริ่มร้อนขึ้นมากนะครับ โดยแต่ละภาคเนี่ยอุณหภูมิจะสูงสุด ประมาณ สี่สิบ องศานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ร้อนนะครับ แล้วก็ น่าจะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสหลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่มีการสะสม ในส่วนของความร้อนนะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็ ลมที่พัดเข้ามาในประเทศไทยก็จะเป็นลมใต้นะครับ ลมใต้กับลมตะวันตกนะครับลมตะวันตกพัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้ในส่วนของลมใต้ก็คือ พัดขึ้นมาปกคลุมในส่วนของ ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือรวมทั้งภาคตะวันออกนะครับ สำหรับลักษณะการมีแนวโน้มโอกาสเกิดฝนเนี่ยแต่ละภาคก็คือวันนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยส่วนใหญ่ในแต่ละภาคนะครับ โดยบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดก็คือในส่วนของภาคใต้นะครับเนื่องจากว่าเป็นอิทธิพลของลมตะวันตกที่พัดเอาความชื้น จาก ทะเลอันดามันมานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ จากโมเดลที่ทางในส่วนของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปได้ได้ได้ทำข้อมูลไว้จะสังเกตว่าในช่วงบ่ายก็คือ ภาคใต้กับภาคตะวันออกนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนมากที่สุดนะครับในในช่วงในวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ แต่ว่าในส่วนของภาคอื่นนะครับอย่างเช่นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางนี่คืออากาศจะร้อนมากนะครับแล้วก็ ฟ้าก็จะ มีฟ้าหลัวบาง ในตอนกลางวันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่สำคัญก็คืออากาศจะร้อนจัดนะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นก็ ทุกท่านที่ต้องทำงานในที่กลางแจ้งหรือว่าในที่ต้อง มีอากาศที่ไม่ถ่ายเท ก็ให้ระวังในส่วนของ โรคฮีทสโตรกนะครับหรือว่าโรคลมแดดมาด้วยนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็มีข่าวบ่อยนะครับก็เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตไปหลายรายแล้วในส่วนของ อากาศร้อนปีนี้นะครับดูจากโมเดลฝนแล้วเนี่ย ในช่วงบ่ายถึงค่ำพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดก็คือในส่วนของภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับส่วนภาคอื่นก็ โอกาสเกิดฝนน้อยนะครับมีแต่ความร้อนแล้วก็แล้งนะครับช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจรออีกประมาณ ห้าหก วันนะครับต้องไปรอลุ้นฝนกันอีกทีในช่วงนั้นนะประมาณ วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับ ทีนี้ไปดูพยากรณ์รายภาคนะครับในส่วนของพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกในส่วนของการพยากรณ์อากาศนะครับ โดยภาคเหนือเนี่ยครับอากาศร้อนนะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับ อากาศร้อน ถึงร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับนั่นคือช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดลมกระโชกแรงก็มีมีมีโอกาส ได้เหมือนกันเนื่องจากว่าอากาศร้อนนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่แถวตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับก็อยู่โซนตะวันตกของภาคเหนือนะครับแล้วก็ โซนกลางนะภาคเหนือตอนล่างนะครับรอยต่อระหว่าง เหนือกับอีสานนะครับตรงตรงบริเวณนี้ก็ ช่วงหลังก็มีการเกิดฝนบ่อยนะครับแถวหล่มสักเลยอะไรแถวโซนนี้นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับที่เห็นเป็นโมเดลนะครับ โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งกับฝน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนมากจะอยู่แถวเลยชัยภูมินครราชสีมาและก็บุรีรัมย์นะครับโซนนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยนะครับท่านผู้ชมอาจจะ ใครที่บริเวณพื้นที่ไหนได้รับฝนช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดีบ้างนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูภาคกลางนะครับ ภาคกลางก็คือตรงนี้นะครับ ภาคกลางเนี่ย อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับแล้วก็อากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะครับ ก็มีแตะถึง สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสได้นะครับ มีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดแถวเมื่อวานนี้นะครับที่เกิดก็คือโซนด้านตะวันตกนี่นะครับแถว ราชบุรีนี่นะครับ นะครับตามโมเดลที่ที่ที่ทำมาแถวราชบุรีสวนผึ้งอะไรนี่นะครับ สุพรรณบุรีราชบุรีแล้วก็สมุทรสาครนะครับก็ทางด้านตะวัน ตกและก็ใต้ของภาคเหนือภาคกลางนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ไปดูภาคตะวันออกนะครับ อากาศร้อนนะครับกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่โซนนี้นะครับ ชลบุรี ตราด จันทบุรี แล้วก็ชลบุรีแถวนี้นะครับ ที่มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ภาคใต้นะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดแถวระนอง ตรัง และสตูลนะครับ โซนนี้นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ขออภัยนะ ภาค ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ หรือฝั่งตะวันออกนะครับ ก็ อากาศร้อนในตอนกลางวัน แล้วก็ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสเกิดมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้าเทียบกับในส่วนอื่นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ โซนนี้นะครับ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และก็นราธิวาสนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิด ฝนฟ้าคะนองนะครับ ที่บอกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ก็ภาพรวมทั่วประเทศวันนี้ก็โอกาสเกิดฝนน้อยนะครับ ก็อากาศร้อนนะครับ โดยเฉพาะในส่วนทางตอนบนของภาคนะครับ โดย แถวภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิมีโอกาสที่จะสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่แถวภาคเหนือก็ระมัดระวังนะครับ ในส่วนของภาคอีสานเนี่ยโอกาสที่อุณหภูมิจะสูง สูงสุดก็คือประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับในวันนี้รวมทั้งภาคกลางนะครับก็ สี่สิบ องศาเซลเซียสเช่นกันนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ วันนี้ก็ มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ อากาศร้อนนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ อุณหภูมิสูงสุดมีโอกาสที่จะแตะ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของ ภาคกลางนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ย อุณหภูมิก็ไม่สูงสู้เท่าภาคอื่นนะครับ สูงสุดก็ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลนะครับที่มาอัปเดตแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ในส่วนของ การคาดการณ์สภาพอากาศในวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้อากาศก็จะร้อนนะ เพราะฉะนั้นก็ ทุกท่านก็ระมัดระวังในส่วนของ อุณหภูมิที่อาจจะสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูคาดการณ์นี้นะครับ อุณหภูมินะครับที่โมเดลอุณหภูมิวันนี้นะครับ ก็ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า หรือบางพื้นที่ก็ สี่สิบ นะครับ ก็เป็นอุณหภูมิอีกวันหนึ่งที่น่าจะมีอากาศร้อนมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของ heat stroke นะครับ สำหรับคนที่ต้องเสี่ยงในการทำงานในบริเวณพื้นที่ที่ อยู่ในที่โล่งต้องรับแสงแดดหรือในพื้นที่อบอ้าวร้อนอากาศปิดนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ